ไปละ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 จ้า
เฮ้ยมันสามารถคุยเอเลี่ยนได้ด้วย เห็นมันมีแผ่นเสียงว่าทุกคนมีแผ่นเสียงว่าทุกคนแผ่นเสียงว่ามันเหมือนแผ่นเสียง
ว้าว เสียง เฮ้ยอ้าว
จะบอกไม่มีอ่ะนั้นกดดูเนี้ยมีแผ่นเสียงในตัวมันนะ
อ๋อ อ๋อ
มีสัตว์เลี้ยงกระรอกด้วยว่าลืม ว่าแหละ กระรอกเป็นแค่สัตว์เลี้ยงนี่เฉยเฉยไม่ได้ไม่ผ่านละ
เฮ้ย
ไม่ทางนี้แล้วเว้ยที่เราเราคือเราต้องปราบไอ้ที่นี่ให้แต่ตัวนี้เว้ยสัตว์
ยิงทะลุไหม มันวาร์ปมันวาร์ปเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเช่นเช่น
อ้า
โอ้ย
ทะลุไปแล้ว
โอ้
โอ้โห โอ้ยลองรอดหน่อยรอดหน่อยรอดหน่อย
เออ คุณดินี่ โอ้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้ย
ทุกคนเราต้องเล่นแผนเพื่อ
ตัวผู้เล่นใหม่เจออะไรวะเนี่ย
แน่แน่
อ๋อตรงนี้กระจอกสุดเลยนะเคนรู้หรือเปล่ากระจอกกว่าอาร์คอคาทูลูอีก
ใช่แล้วแต่ว่าไอ้ไอ้คำว่ากระจอกไหนมันไม่ใช่ว่าจะเอาดาบ
อืม
copper ไปแทงมันได้ง่ายๆนะไหน
ว้าวอ่า
เนี่ยมันไม่ตายหรอก
For sure
เฮ้ยเคน อัดตูด
มันว้าไปแล้ว
อะไรได้แล้วแค่คุณธนูอ่ะอุ้ยนะ
ยิงมันอยู่ยิงมันอยู่เลย
สลามเขาสลามปกติเนี่ย เฮ้ยสลามสลามดักก็ได้
เอาแล้ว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 
ตาเบิร์ดมาสตรีมเลยแล้วต้องเร็วกว่านี้
รีมเร็วกว่านี้อีกนะ
เอา เฮ้ยกล่าว
อีกแค่นิดเดียว
กับไม่
ไอ้ยี่ดีอยู่ดีมันได้เฉยเลยอะไรเนี่ยเคน
เย้ อ้าว
ของกูให้เกิดมาเก็บพอดีเลย
ตอนแรกไม่ได้นะแต่อยู่ดีก็ได้เฉยเลย
นายบอกแล้วไงแต่ว่าชนะได้ผล
กูโดนย้ำอยู่
อะไรอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เหี้ยเอ้ย เสียงโคตรเหี้ย
โอ้เอา
ตาย ถ้ามีทุกสองอันเหลือไอ้เคนได้อะไรบ้างอะ
เอาฮุกไหม ได้ฮุกกูมีฮุกกับเสื้อนินจาเนี่ย
เคนได้อะไรบ้าง
ซ้ำเนี่ย
เคนได้อะไรบ้างอะ
ตรงนี้นะ ทำไมของเรามันไม่ขึ้นแล้วเรากดเลยเราได้
ดูของเคนหน่อยดิ
เคนต้องกด
มงกุฎสลาม
บนที่ขวา ขวาถุงสลามอ่ะ
ถุงเรากดไปแล้วอ่ะ
เอ้า
เคนกดไปแล้วแล้วก็โยนทิ้งให้เราหรือเปล่า
นั่นสินะนัทตอนนี้
เออว่ะ
อ่าเอาไปไปไป
แชร์หน้าจอมา
นัทเราเราขึ้นไม่ได้
อยากได้ที่ขี่สลามเป็นน้อง
ขอแค่กระเป๋า
โอ้ยแผ่นนี้ก็
เอาให้ดีกว่าเอาให้ดีกว่าเดี๋ยวแบบ
ของผม ขอกระเป๋าผมก็พอแล้ว
แบบแบบพวกพวกอ๋อ เอาแชร์มันดิ
ไอ้เหี้ย
ไปเคนเอาไป
แล้วมีน้ำได้หรือไง
เอาไป
ไหน
โอ้ยมีแผ่นดินจริงเหรอแผ่นดินอ่ะอ้าว
เอ้า เข้าตัวเข้าตัวไหนไป
ไหนขอหน่อย
ก็นี่ไปด้วย
แผ่นดินจริงเหรอแผ่นดินอ่ะ
ก็มี
ใช้ดวงของตัวเอง
นี่ด้วย
ชุดนินจา
มีแค่เนี้ย เอาเคนแล้วแล้วเคนได้
นะผม
เคนได้ที่ขี่สลามมาเองเนี่ย
ที่สลามเป็นรูปอะไรอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเคนเนี่ย
คือนั่นคือที่ขี่ไอ้เหี้ย
เรายังไม่ได้เลยเรายังไม่ได้เลย
เอามามาเอาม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 าเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ม่วงกับสีฟ้านะชอบอะไรวะนะสีม่วงกับสีฟ้า
อะไรอะไรนะ
สีม่วงกับสีฟ้า
กูเอาสองอันอย่างได้ไหมอะ <chuckles>
มันได้แค่อันเดียว
เคนจะสร้างบ้านตรงนี้จริงๆดิกูถามจริง
และ
ยังไม่ทันสร้างบ้านเลยเราจะสำรวจก่อน
อะไรอ่ะ
ถ้าใครมันสร้างมาตรงนี้วะไหนแน่เลย
ไม่ใช่กูไม่ใช่
อย่าอย่าเลยนะ แต่แต่ก็ได้นะแต่จะได้เกิดตรงเนี้ยแต่คือกูขี้เกียจมานั่งเคลียร์หลุมศพอะเคน
ผมส่งกลับไปก็ได้ ผมชอบอะไร
เก็บไว้ก็ได้
เอ่อโฟวิจะตายเป็นล้านอ่ะ แบบกูเป็น <laughs> อย่างที่กูกูเป็น
แค่นี้แรกบอกว่าเนี่ย มามามาแสบแสบ copper off
อืม โอ้
แบบนะ ทำลายถังก่อนเขาได้ของดี
เป็นแป้งนี่ว่ะมันคือแป้ง
Call potion iron ore
เฮ้ย
กล่องทองครับผมจังหวะนี้
รอ
โอ้
เพราะว่า
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออ อ่า
ไล่รอนสำคัญไหมนะไล่รอน
เก็บไม้หมดแหละไอ้เหี้ย
หมดเลยเก็บมาหมดเลยเก็บมา
กูช่วยได้แหละเก็บไม้ให้
ต้นต้นเกมเก็บแร่มาเยอะเลย
เก็บเคลียร์ได้ก็เก็บไม้หมดอะ
ยิ่งดี
อยู่ข้างบนเก็บไม่ได้
เออเออเออทำไม
อะไรอะไรเอาเอาเอา
นั่นมันไม่ก่อน
เอา
ไปเลย
เอาเอานั่นอะไรอ่ะ
ก็
เอา
เอา อย่าง
เอาแล้วทำไมเคนมากับกูอ่ะเอา
เอา
ไม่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 กดไม่กด
อืม
นี่คือที่ไหน
ไปดูกันไปดูกันไปดู
เหี้ยอะไรวะเนี่ยไหน
นี่คือที่ไหนของไหน
พากูมาไหนเนี่ย
ดูคนอะไรวะ
อ๋อ
อะไรเนี่ยมันคืออะไรเหมือนพวกลิงกังเลยนะ
อะ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอเลี่ยนแน่เลย
อะไรอ่ะ
มันเป็น
ขอจะขอรูป
ชั่นเลยนะคนละที่กันที่เราอยู่นี่
เห็นไหมมีเอเลี่ยนมีเอเลี่ยนด้วยมีเอเลี่ยน
ทัสมีมีมีเล่นจริงเหรอเคนกูนึกว่ามึงพูดเลยนะ มึงไปเถอะ
กลับเถอะ
โอ้เก้าเอ็ด damage เลยอะ
อัน
กลับบ้านเถอะแล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
แต่มันโซนิกนี่นะจะเป็นสายฟ้า
เอเลี่ยนบุกโลกนะตูด
ตายกันแล้ว นี่บุกโลก โอ้เก็บยังไงดีว่าให้ไม่ให้ประตูมิติมันเปิดอ่ะหายแหละ
ลงเหมืองต่อแล้ว
เอ้ย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
มึงเลี้ยงสลามไว้ในบ้านอ่ะพ่อมึงเหรอเกะกะไอ้เหี้ยไปทิ้งดิ
กูเรียกไม่ได้เรียกไม่ได้เรียกพ่อมึงไอ้สัสเลย
ไอ้บอกว่าได้มาเป็นเพื่อนไงโอ้
ไม่ได้เรียก กูเรียกสลามอ่ะอ๋อ ไม่ไหว
เอาเฮ้ยเอาให้ไม่ดาบดรอปอ่ะ เก็บมาหน่อย
<laughs> โอ้
ชอบเดวิด เนี่ย
เฮ้ย Starburst Stream
อ่ะ
อ้าว
ตัวละครทีเดียวตายหรือวะ
ไม่ตายอ่ะ เพราะอะไร
นี่ประตูฟรีไฟบ้านเปล่า
เออนี่ไงนี่ไง
เอาเคนเอาดาบไป
ก็ดู กูอ่านโดนด่าเลยตกลง
ดาบโง่ๆเนี่ยเหี้ย
นัดวางทำไมตัววางกล่องนี้ไม่ได้
อะไรอะเคน
นัดอ่าอันนี้ไป
เคน คือมึงวางไว้เพราะมันติดแคมป์ไฟอยู่เว้ยเหี้ย
แต่อันนี้ไปด้วย เป็นโนสมังเกอร์แล้วก็ขุดโกลเด้นกล่องเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เอาไอ้ไอ้นี่ไม่รู้อ่ะไอ้ที่ตัวบินมาเนี่ยกูไม่รู้แล้วไม่ออกไปดูเลย
นะไอ้ที่มันเป็นคิงสลามทำได้ปะ
อ๋ออันนั้นคือมึงเอาไปเก็บไปทิ้งเดินมึงก็ได้เหี้ยมันไปแค่แบบ ไม่รู้ดิ
โอเคมันคือคิงสลามคาวอันนี้ซัมมอนคิงเนี่ย
โง่อะ
นี่
สิ่งที่กูจะบอกคือเคนคือถ้ามึงจะคราฟของเยอะๆเคนกดคลิกขวาค้างมันจะคราฟรัวๆนะ
อ่าเราอ่าเราลองทำอะไร
โอเค
แอะ
โว้ย
หลุมศพกลับมาแล้ว
กูกูไม่น่าระเบิดบ้านเลย
ถ้าใคร
เออกูหายไปแล้ว
ระเบิดเดี๋ยวกูตีตูดเลย
โอ้ทำทะลุประตูไม่ได้เปลี่ยนดี
ไอ้ไอ้กู
ได้ตัวนี้เนี่ยได้ตัวนี้ พอตอนอันตราย
ไม่ไหวเลยมันตัวน่ะอ๋อมันแบบใหม่เลย
นั่นนั่นอะไรอ่ะ
เออเมื่อกี้เอามันเป็นมันเป็นมันซูเคนมาถ้าข้าม
หุ่นยนต์นี่ไง
มันโดนสิ่ง
แล้วของมันดีมากนะเคนมันสามารถเอาไปทำชุดเกราะกับที่เรียกลูกน้องได้ คือมันดีเอาเรื่องอยู่ ไม่เคน
เฮ้ยอะไร
มันเป็นเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะเอ้ยจริงว่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่หนังสือ
ไม่ต้องสร้างบ้านแล้วบ้านที่มีสวยดี เนี่ย
เฮ้ยในกล่องหมดแล้วเปิดไม่ได้นะปิดขวานทุบไม่ได้เออ
เท่ว่ะเท่กว่าบ้านที่กูเคยสร้างตอนโลกเก่าไอ้นั่นนี่
เปิดไปก่อน อันนี้คืออะไรครับ
ไม่ได้ อะไรอะไรมันมันอะไรอ่ะ
Angry Bird
เดี๋ยวนะถ้าตกไปจะตายไปเนี่ยหายแล้วไม่ไม่เอาดีกว่าเคน ไปละ
เออโอเคกับโลกเลยจะได้ไปขุดเหมืองสมังเกอร์ต่อ
เดินไปกัน ฮะ
ที่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยว ที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยแร่ขุดได้ไหม
ไม่ได้ได้เออไม่ได้นะเต็มเลย
ขุดได้ไหมขุดไม่ได้
เลย
copper
ที่คนเราก็จับไปเหรอหรือว่าอะไรวะ
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรบินอยู่วะ
เคน ขอเข้านื้อของอะไรกันนะไม่ไหวแล้ว
อันหนึ่งครับขอได้ไหม
พลาสมาติกคอเขียนมานะเขียนไอ้พลาสมาติกคอมันสำคัญมากเลยเว้ย
โอเคนะแต่เราขุดไม่ได้ มีทาง
ไม่ได้เหรอ มีทางไหมเออ
ขุดบล็อกอะไรไม่ได้เลย อันนี้คืออะไรครับ
หรือที่คุณเรากระจกอะไรเปิดเปิดเออเคนกดใหม่ดิเคนกดใหม่ดิ
ไม่กดแล้ว
กดอีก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 
โอเคกดแล้ว
อ๋อมันจะเปิดทางไว้เคนถ้าคนเปิดมันจะเปิดทางให้
โอ้
เอ้ยมีด้านในมีกล่องอะไรไม่รู้ด้วยเคน
เก็บไม่หมดเลยของที่แหละสำคัญที่สุด
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
แต่เฮโร่
เข้า
ทำไมตอนนี้มันมี monster รออยู่
นั่นสินะไหนอ๋อนี่ไงเดี๋ยวที่เคนยังไม่เนี่ยถึงนะ
วางอะไรก็ไม่ได้อะ
ใช่อะ มันเป็นโลกมันเป็นโลกพิเศษเว้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ทำไมวางอะไรไม่ได้เลยอะ
ไอ้เคนอยู่ไหน
ตอนนี้ก็เราเดินไป
มันไม่ยอมให้วาง
ความช้าสูง
อืม
เดี๋ยว นะเข้ามาเข้ามา
ในสวิตช์นั่นมันอะไรเนี่ย อ้าว
แล้วสวิตช์
เปิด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 กัน ไปไปไปพวกเราเป็นนินจาโกนินจาโกไปไป นี่อะไรอ่ะ
ว้า ว
นะนี่ทำเฮียได้ปะ
ตอนนี้ตอนนั้นมาเปิดทางตรงนี้
อ๋อ
เฮ้ยอะไรอะกล่องด้านล่างนั่น
อ๋อกูเปิดไปแล้วโอเคกูเปิดไปแล้วกูดูสวิตช์นะบูเอ้ยนี่มันกระดักกูว่ามันต้อง
เฮ้ย เรื่องนะ
เสกสลามก็ไม่ได้
อะไรอ่ะ อ๋อนี่นี่
นี่ไงในกล่องกล่องกล่อง
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเอามีอะไรไม่มี
จัดเลย
หนึ่งกด มี
เฮ้ยไม่ใช่ดับเบิลดับเบิลหัวเรา
Prismatic Core อ่ะคืออะไรวะ
อ๋อ
ใช้ในการคราฟ Stella Nova อัปเกรดอย่างนั้นเหรอ
นั่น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 แหละนั่นแหละที่กูต้องการอ่ะ
อืม
อืม
เอาตอนนี้นายรูดไปแล้ว
อ๋อมันเป็นทางเริ่มเคนั่นมันทางเริ่มจำไม่ได้จำไม่ได้
อืม อืม
มันไม่ใช่นี่หรอแต่แต่ไม่ใช่นี้มีแค่นี้เองนี่นะ ไปแต่ไม่ใช่อื่นแต่ เออ กลับบ้านไหมกลับบ้านไหมกลับบ้านไหม
ใช่กลับบ้าน
สำรวมหน่อยก็ยังดีนะ
เดี๋ยว ไอ้นั่น
เดินชมจันทร์
มันเด้งเหรอมันเด้งเหรอ เฮ้ย ตึง
เดินชมจันทร์
ตึงตึง ตึงตึงตึง
อืม อืม
ตึงตึงไป <laughs> ทิ้งน้ำไว้ตรงนี้แหละน้ำมันอยู่
เอากลับบ้านที
พากลับนึงจะสำรวจต่อเลยกลับ หรือว่าจะไปขุดเหมืองที่โลกแรกแล้วค่อยไปสำรวจต่อเพราะที่มันดูอันตรายเกินไป
อืมฟาร์มของก่อนไม่ต้องสำรวจมันก่อนก็ได้
ที่
ตัดไม้
เฮ้ย
ใครมีแร่ไหมจะทำขวานใหม่อะขวานโง่เกิน
ไม่ได้อะ
เราใส่แร่ที่เราเราใส่แร่เหล็กไว้ในกล่อง
หายไปตายเนี่ย
อะไรเนี่ย กล่องกูเอามาให้หมดเลย
แย่ละ
อะไร
จุดโง่ไปโดนกูควายจอก
เย็นดู <laughs> ได้กระถางกระรอกทำอะไรวะกระถางกระรอก
อ๋อ อ๋อมันมีต้นไม้หนามเหรอนึกว่าตายเพราะอะไร
อะไรอะ
เรางงว่าเราตายเพราะเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันพอเยอะจังวะ ก็เลยเป็นปลามาวะ ปลาหมึกสมังเกอร์
อะไรอะ หมึกอะไรวะไม่เคย อะไรวะคิด
ไม่รู้เหมือนกันแต่มัน อ่ะนี่ไงตัวปลาหมึกสมังเกอร์ฆ่าตาย
เอ้ยไม่โอเคการนั่งไปเราไปไปโอเคเราไปต่อไอ้คิน
ผมจะไปขูด กระบองเพชรมาทำชุด
<laughs> เดี๋ยวก็ได้เปลี่ยนแล้วเจกูเอาเดี๋ยวก็ได้เปลี่ยนแล้ว
ไหนเป็นมิสมังเกอร์วะ
หนาวจริงก็งั้นต้องเคลียร์ให้หมดไอ้คินเราต้องเคลียร์ให้หมด
ตัวแล้ววะ โอ้ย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 อ่ะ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  อย่างวะ
กูตัวไหนฆ่าตายวะ ริปเปอร์
ได้
ริปเปอร์อะไรตัวอะไรวะ
เรา เราโดนเหยียบเร็วๆมันพุ่งมาพุ่งมาด้วยความเร็วสูงเลยอ่ะเอ้ยเอ้ยตัวอะไรวะ
กูตัวเหมือนกัน
ตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย
เนี่ย มันว้ามันว้า
ตัวอะไรวะ
อะ
ตัวอะไรวะ
ตัวอะไรเนี่ย
มาจากแบบโอเคสักแน่เลย
เราไปโดนเหยียบหัวมันอ่ะ
แย่แหละแล้วเรื่องมันห้าร้อยเลยทุกคน
ว้ามา แล้วนี่ก็ปลาหมึกมันมาแล้ว
ว่าได้แบลสไอ้ไม่ใช่ไม่โอเคมันตัวนี้มันเป็นมอสไม่ใช่
ตัวอะไรวะเนี่ย
เออไว้กูกูพูดเลยไม่ช่วยกูหน่อย
กูสำรวจ กูสำรวจอยู่ดีจะเจออะไรวะเนี่ย
แย่เลยนี่เป็น
กระรอกช่วยพ่อหน่อยลูก
เนี่ยเนี่ยไปแล้วไปแล้วโอ้โอ้มันกัดมันกัด
มัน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 
มันกัดแรงมากแล้วก็รัวด้วยเนี่ย
มันมัน
หน้าตาเหมือนกุมบ้าเลย
ได้เลยนะ ทุกคนต้องรวมพลังแล้วฟันมันให้ตายภายในพริบตา
ตัวอะไร
ไอ้เหี้ยทำไมมาจากไหนวะ มันจะตายแล้วเลือดเลือดเท่าไหร่
อีกนิดเดียวแล้วเหลือแค่สองร้อย
ถึงแล้ว
ดอกอะไรวะเนี่ย
ต้องมาดอกของอากาศไอ้เหี้ย เฮ้ย
สิบสิบเอ็ด
เฮ้ย สิบเอลสิบเอ็ดโอ้ ไม่ตายวะ ตายนะ
ตายแล้วดอกแล้ววะ
ได้ไหมได้อะไรไหม ไอ้เหี้ย
ได้ แล้วก็ได้ได้ evolution stone มาแปดก้อน
ก็คืออะไรวะเข็น
ไม่รู้อะ
ไหนเอามาหน่อยเอามาหน่อย อะไรวะเนี่ย ทำอะไรได้วะเนี่ย ทำไพเรตทำกิ้งแคนนอน
Where is my bow ธนูกูหาย
มันมาจากบอสบอสไอ้เชงเชงกับลูกที่แน่เลยสัส
เมื่อไหร่จะเช้าวะนี่ เอ้ยโอ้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 ยโอ้ย
เป็นอะไรกัน
เจ๋งเอเลี่ยน แล้วตอนมาโลกนั้นสำรวจแล้วใช่ไหม
สำรวจแล้วแต่ยังหาดาบไม่เจอแต่ดูมันอยู่ไหน
ถ้าสำรวจหมดหรือยังวะเนี่ย
เกือบหมดแล้วเราเจอที่ลับเจอที่ลับแล้วเจอที่ลับแล้วแต่ว่า ตายไป เล่นสายมีดไม่เลยไม่ไหวแล้ว ไม่ได้สายดาบแล้วไม่ได้สายมีดเอ้ยเอเลี่ยนวิงเอเลี่ยนวิงทำที่ไหนได้เนี่ย ฮาปี้ก็ ออฟไฟเอเลี่ยนวิง เจเคนั้นก็ค่าที่นั่นแหละ ค่าเยอะๆด้วย
เยอะๆใช่ไหม ทำติดได้ใช่ไหมน่าติด
ใช่ ไอ้ยังสุดท้ายเราค้างค้างหมดจริงๆสุดท้ายต้องรอค้างหมดอยู่แหละ
อ๋อ อืม
มันก็ไม่น่า แล้วถือมาหา
Wall of Fate
บอฟฟิศ ไม่เรามีเทคนิคไงระเบิดพึ่งอ่ะเทคนิคนั้นน่ะระเบิด
เกิดพึ่งทำลายจบ
ทำลายล้างทุกอย่างระเบิดพึ่งอ่ะ โหดมากนะกิน
อืม อืม อะ
ดาบอ้าว ตายได้ไง
ทำไมในคลิปเขาบอกว่าสลามเหมือนกันตกที่สูงวะ
ไม่ไม่ไม่กันมันกันแค่ระยะที่มันกระโดดเฉยๆเหี้ย
เออ ไม่ใช้ห้าไม่ใช้ยี่สิบกว่าอันเลยมั้งเนี่ย
เพราะฉะนั้น ทุบเป็นกองเพชรซะ
เหี้ย
ยังมีกระบองเพชรซ้ำศพกูอีกเหรอเออ
แตกตาสลาย
แค่ตาสลาม
<laughs> เหี้ย
ไอ้มันตัวเหี้ยอะไรมัน
แล้วของที่เราเจอทั้งหมดเราใส่ไว้ในกล่อง
เห็นบางอย่างกูอยากใช้มาในวันนั้น เห็นบางอย่างวันนั้น
อะไรสกิปโปเหรอ
มองกลางไกล มองกลางไกลวันนั้นว่า
ก็น่าสนใจดีนี่หน่อยแต่ว่าเป็นไงนะไม่มียาวาร์ปโอ้
เกิดอะไรขึ้นนะเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีสลาม
อะ กูไม่มียาวาร์ปแล้วเจออะไรวะเนี่ย
นะทำไมมีสลามโผล่มาในบ้านเราได้ไงวะนะทำไงทำไมมันถึงนี้นะทำไมมันถึงนี้
ไม่ไม่ใช่
นายลูกดอกธนูครับไง
ใครมันใส่สลามมาไอ้สัส
เราอยู่ เรากำลังขุดหลุมใต้บ้านอยู่แล้วมันมาจากไหน
นะทำไมทำแบบนี้อีกแล้วมันไม่ดีนะรู้หรือเปล่านะ
เฮ้ย
ไม่ใส่ไม่ดีอ้าว เฮ้ย เฮ้ยแม่เกิดแม่เกิด
ใครมันยังใช้ดาบไม้อะไรอีก
<laughs> เฮ้ย
กูเกิดมาแล้วมันก็จะหลุดบั๊กไงเนี่ย
อย่า อีซี่ว่ะอีฟลิชว่ะเหี้ยโคตรเหมือนดาบแรงเลย กิบเบิลซองไง
สบายแล้ว
ดาบ อ้าวแล้วอาเฮียอะไรน่ะนัดคา ตาย อีซี่จริงว่ะ
damage ที่แรงที่สุดในเกมเลยเหรอนะ
โอ๊ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ๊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 ย เกือบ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 
เดี๋ยวตัวมันเล็กลงนี่หว่าชิบหายแล้วมันจะออกมา
อะ
สไปสลามเลย
สไปซ์สลาม สมัง
มันยิงจากระยะ
ไป
เกิล
ไกล
คือจำชื่อไว้วันนั้นจะกลับมาล้างแค้นมัน โอ้ย
ไม่เอามาจากไม่เอามาก่อนโอเค ตีฟรีตีฟรีตีฟรี จบแล้วจะโอ๊ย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 
โอ้ยลูกน้องเยอะชิบหายเลยเก็บของ
ออกจากบ้านกู
ด้วยอุ้ยได้ ได้เกลือมาแล้วนินจาเกียร์ของจริงของ
คิงสลามทุบคิงสลามทุบคืออะไร
เอ้ย ของที่บอกว่าในเกม
เฮ้ย
ทำไม
ไม่ผิดเอาผิด ขวา
อะไรกินของของเกม
คลิกขวา สลามฮุก ฮาร์ดรอยัลเกลอันนี้กดแล้ว
ปืนยิงจิ๋ว
ไลเฟอร์
โหดมากไอ้เกม
ตัวอะไร ตัวอะไรตี เจ็บเจ็บ
อันนี้กูเป็นพระเจ้าใช่ไหม อันนี้แหละ พระเจ้าของโลกใบนี้คือกูเว้ย อ้าวแล้วเอาว่ากูไปไหน
เอาแล้วนะคลิปหน้าตูดนี้ก็มีแค่นี้แหละไอ้พวกหน้าตูด
เออควาย
กดซับด้วยพวกหน้าตูด